สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในเรื่องวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับชิกิและก็พลังผลปีศาจของเขา แล้วก็คำใบ้ที่มันจะเชื่อมโยงไปสู่ชิกิอีกครั้ง ซึ่งนั่นก็เพราะว่าชิกิเขานั่นคือตัวละครใน The Movie ก็จริงแต่ว่าเขาเนี่ยก็มีตัวตนอยู่จริงในเนื้อเรื่องหลัก เพราะฉะนั้นการที่เรื่องราวชิกินั้นจะกลับมามีบทบาทเนี่ยมันก็จะมีความเป็นไปได้สูงมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ในภาคเอลบาฟมันก็จะมีเรื่องราวของปริศนาที่เขานั้นสวมผ้าคลุมที่เหมือนกับชิกิ ซึ่งในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยแล้วนะว่าเขานั้นคือกาบัน มันก็เลยทำให้ในตอนนั้นเนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับชิกินั้นก็เลยหายไปนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆยังจำได้เนี่ยในตอนนั้นก็จะได้มีการเชื่อมโยงกันว่าสัตว์ที่เอลบาฟแต่ละตัวนั้นก็ต่างมีความเหมือนและความคล้ายคลึงกับสัตว์ยักษ์ในภาคสตองเวิร์คทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องราวพวกนี้มันก็เลยเชื่อมโยงกับชิกิที่เขานั้นเป็นศัตรูใน The Movie ภาคนั้นใช่ไหมฮะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่าหลังจากที่กาบันได้เปิดตัวออกมาเนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับชิกินั้นก็เลยเบาบางลงไป แต่ว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดเราก็จะได้เห็นว่าพวกโซโลเนี่ยพวกเขานั้นไปล่าไดโนเสาร์คอยาวกอคิซอรัสซึ่งมันคือสัตว์ยักษ์ที่มันอยู่ในภาคสตอมเวิร์เหมือนกัน มันก็เลยน่าคิดได้ว่าสัตว์ยักษ์ในตอนล่าสุดเนี่ยมันจะยังเป็นคำใบ้ที่เชื่อมโยงไปสู่ชิกิหรือเปล่า และเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นความตั้งใจและก็คำใบ้อาจารย์โอดะหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดเพียงแค่เนื้อหาในตอนล่าสุด มันมีแค่เรื่องราวสัตว์ยักษ์ตัวนั้น เนื้อหาในตอนล่าสุดก็คงจะไม่ใช่เรื่องราวที่แปลกอะไรขนาดนั้นใช่ไหมฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าในตอนล่าสุดโลกิเนี่ยก็ได้เล่าถึงอดีตนะว่าล็อกดีซีเบกกับหนวดขาวนั้นเคยมาที่เอลบาฟซึ่งนั่นคือเหตุการณ์สมัยที่โลกินี่ยังเป็นเด็ก ซึ่งมันน่าสนใจนะว่าในตอนนั้นเนี่ยมีแค่ล็อกแล้วก็หนวดขาวที่มาที่นั่น หรือว่าในตอนนั้นเนี่ยมันจะมีสมาชิกกลุ่มล็อกคนอื่นนั้นมาที่นี่ด้วยหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดในตอนนั้นชิกิเขานั้นมาที่เอลบาฟด้วยนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะฮะ ว่าเรื่องราวที่มันดูเหมือนจะปูไปทางชิกิเนี่ยมันจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวแล้วก็ทำให้ชิกิกลับมามีบทบาทอีกครั้งในเนื้อหาการย้อนอดีตหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์การย้อนอดีตเนี่ยมันสามารถใช้งานตัวละครชิกิได้โดยที่ไม่มีการส่งผลต่อเนื้อเรื่องในปัจจุบันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าสนใจนะว่าชิกิเขานั้นจะกลับมาในเนื้อหาการย้อนอดีตที่เอลบาฟซึ่งมันคือเนื้อหาเกี่ยวกับกลุ่มล็อกที่มันจะได้มีการเปิดเผยผ่านเรื่องราวจากโลกิที่เขานั้นเคยเจอกับล็อกในอดีตหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าการที่อาจารย์โอดะเขานั้นปูเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มล็อกมาขนาดนี้เนี่ยหลังจากนี้ก็จะมีโอกาสสูงมากที่เนื้อหาในภาคเอลบาฟมันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มล็อกและก็ล็อกดีซีเบกที่ได้มีการเปิดเผยออกมา แต่ว่าก็จะมีหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนั่นคือการกลับมาชิกิเนี่ยมันอาจจะเป็นการกลับมาของพลังและความสามารถของเขา ที่มันอาจจะไปเกิดใหม่หรือว่ามันเนี่ยอาจจะถูกชิงความสามารถอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่าหนวดดำเนี่ยดูเหมือนว่าเขานั้นจะเดินตามรอยล็อกดีซีเบกซึ่งก่อนหน้านี้ที่ก่อให้เจโนสึเนี่ยหนวดดำเนี่ยก็ได้จัดการอดีตกลุ่มล็อกไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าถ้าเกิดเรื่องราวชิกินั้นกลับมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวการปูทางไปสู่เรื่องราวความสามารถของพลังความสามารถผลปีศาจชิกิที่มันจะได้กลับมาอีกครั้งเพราะเขาเนี่ยถูกจัดการจนตายแล้วความสามารถผลปีศาจนั้นก็จะไปเกิดใหม่ หรือแม้กระทั่งชิกิเขาน่าอาจจะถูกหนวดดำนั้นจัดการ หรือแม้กระทั่งถูกชิงพลังผลปีศาจไปก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าด้วยความสามารถพลังผลปีศาจชิกิมันก็จะเป็นความสามารถที่มันแข็งแกร่งและโกงมากพอสมควร เพราะฉะนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจเลยถ้าเกิดความสามารถผลปีศาจของเขาเนี่ยมันจะได้กลับมามีบทบาทอีกครั้งอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่มันน่าสนใจเนี่ยนั่นคือเรื่องราวที่ชิกิเขานั้นอาจจะซ่อนตัวอยู่ที่เอลบาฟหรือเปล่าแต่ว่าด้วยความที่ว่ากาบานเนี่ยเขานั้นเปิดเผยตัวออกมาแล้วก็เลยทำให้เรื่องราวของชิกิอาจจะมีโอกาสที่มันเกิดขึ้นน้อยมากนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดดูจากเอลบาฟสถานที่ที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับรัฐบาลโลกแล้วก็ยังเป็นสถานที่ที่มันเนี่ยปิดกั้นจากผู้คนภายนอกไม่ให้เข้ามานะฮะสถานที่แห่งนี้นอกจากวาโนะมันก็จะเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการซ่อนตัวเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นถึงแม้โอกาสนั้นจะน้อยไปหน่อยเนี่ยแต่ว่าก็น่าสนใจนะว่าชิกิเขานั้นจะซ่อนตัวอยู่ที่เกาะคนยักษ์เอลบาฟหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูจากเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาในปัจจุบันเนี่ยการที่ปูเรื่องราวพวกสัตว์และก็กลุ่มล็อกมาขนาดนี้อย่างน้อยกลุ่มล็อกนั้นก็ต้องมีบทบาทในภาคเอลบาฟและสิ่งที่มีโอกาสมากที่สุดเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องราวแรกที่เราได้มีการคุยกันนะฮะนั่นก็คือชิกิโอกาสที่เขานั้นน่าจะกลับมามีบทบาทมากที่สุดเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องราวจากย้อนอดีตที่เอลบาฟที่มันคือการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มล็อกนั่นเองนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาใหม่ช่องเรา สวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ